ทั้งตระกูลเลยนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลค่ะ แล้วเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ เพราะว่าเขาโกงภาษีประชาชนนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไง แล้วผู้หญิงคนนี้เขาคือใครที่ไปที่มาเขาเป็นยังไง แล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรไว้กับประเทศของเขาบ้าง โกงภาษีประชาชนที่ว่าเนี่ยเขาโกงยังไง วันนี้เนี่ยโอจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเธอคนนี้กันค่ะ
ผู้หญิงที่โอพูดถึงเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เธอเป็นปีศาจในคราบคนดีกว่าเอาแบบนี้ คือโอไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรนะคะ ก็จะเรียกเธอว่าเป็นปีศาจแล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวด แล้วก็สร้างความโกรธเคืองให้กับคนในประเทศมากๆค่ะ เธอเนี่ยเกิดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แล้วเธอก็ยังเป็นอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ ชื่อของเธอเนี่ยนะคะมีชื่อว่าอีเมลดา มาร์กอสค่ะ เพื่อนๆจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะคะ จำตระกูลนี้ไว้ดีๆเลยนะ ทำไมโอถึงจะต้องหยิบยกเรื่องราวของอีเมลดา มาร์กอสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่โอบอกใช่ไหมว่าเธอเป็นปีศาจอะเนาะ เรื่องราวของเธอเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะแย่ค่ะ คือไม่ใช่เรื่องราวที่ดีนะ เป็นเรื่องราวที่แย่ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำทุกอย่างได้เพื่อวงตระกูลของตัวเองอะนะ เธอเนี่ยโกงเงินค่ะ โกงเงินภาษีของประชาชนในประเทศของตัวเอง เพื่อที่จะให้วงตระกูลของเธอเนี่ยมีเงิน แล้วเธอก็ทำจริงๆด้วย วงตระกูลของเธอเนี่ยร่ำรวยมากๆ สวนทางกันกับประชาชนภายในประเทศของตัวเองเลยค่ะ ในขณะที่ประชาชนชาวฟิลิปปินส์เนี่ยตกต่ำจนลงจนลงจนจนแบบไม่มีจะกิน แต่ตระกูลของอีเมลดา มาร์กอสร่ำรวยขึ้น มีเงินทอง ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเหมือนแบบว่าตัวเองสามารถที่จะผลิตมันออกมาได้แบบนั้นเบอร์นั้นเลย เรื่องราวของอีเมลดา มาร์กอสเนี่ยนะคะ ก่อนที่เธอจะขึ้นมาทรงอำนาจหรือว่าก่อนที่จะโกงเงินได้แบบเป็นกอบเป็นกำเนี่ยต้องเริ่มจากสามีของเธอก่อนเลยค่ะ เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยเคยลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบดวงจับพลัดจับผลูนะ สามารถที่จะครองเก้าอี้ประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์ได้ เพื่อนๆจะสังเกตหนึ่งอย่างนะคะว่า ก่อนที่จะมีอำนาจเนี่ย คนที่ลงสมัครประธานาธิบดีเขาก็จะมีแบบพวกนโยบายจะทำอันนู้นให้ จะทำอันนี้ให้ จะทำอันนั้นให้แต่ส่วนใหญ่นะคะที่ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยจะบ้าอำนาจค่ะ จะแบบว่าลืมนโยบายไปทุกสิ่ง everything เลยค่ะว่าเคยเสนอนโยบายอะไรจะทำอะไรให้กับประเทศบ้าง ส่วนใหญ่นักการเมืองเนี่ยก็จะโกงได้ก็โกง โกงได้ก็เอาเลย โกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหม สามีของอีเมลดา มาร์กอสก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ในขณะที่เขากำลังปกครองประเทศฟิลิปปินส์อยู่เนี่ยนะคะ สามีของอีเมลดา มาร์กอสเลือกที่จะปกครองประเทศแบบเผด็จการค่ะ แล้วก็เป็นเผด็จการแบบว่า เบ็ดเสร็จมาก เบ็ดเสร็จในที่นี้ก็คือมันเริ่มที่จะทำให้ตัวอิเมลดามาโกสเองเนี่ยเข้ามามีหน้ามีตาในสังคมค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอิเมลดามาโกสตัวเธอเองเนี่ยเคยลงประกวดเวทีค่ะ เป็นพวกเวทีนางงามอะไรแบบนี้นะ หลังจากที่ประเทศฟิลิปปินส์กลายเป็นเผด็จการไปแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของอิเมลดามาโกสในตอนนี้เริ่มที่จะเสียคนแล้วค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเริ่มที่จะเสียคน เพราะว่าอิเมลดามาโกสเริ่มที่จะแสดงอำนาจออกมาแล้ว ในปี หนึ่งเก้าหกหก เนี่ยนะคะ ตัวเธอเองเนี่ยพยายามที่จะติดต่อวงดนตรีชื่อดังของเกาะอังกฤษไปค่ะ แต่ในตอนนั้นเนี่ย เขาปฏิเสธค่ะ คือเขาไม่ยอมมาเล่นให้นั่นเอง เธอน่ะติดต่อไปเพื่อที่จะให้มาเล่นในคฤหาสน์ส่วนตัวค่ะ แต่ว่าเขาก็ say no นะ หลังจากนั้นอีกสองปีเนี่ยนะคะ อิเมลดามาโกสเนี่ยอยู่ดีๆไปปรากฏตัวในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ คือประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนั่นเอง โดยที่เขาไม่ได้เชิญนะคะ อยู่ดีๆก็ไปเอง หลังจากนั้นอีกสิบปีถัดมาเนี่ยนะคะอิเมลดามาโกสก็ไปพิธีงานสาบานตนของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ ทั้งๆที่เขาไม่ได้เชิญอีกเหมือนกัน วีรกรรมของเธออันนี้เนี่ยนะคะ ถูกสื่อของอเมริกาเนี่ยเขียนเหน็บแนมค่ะว่าอิเมลดาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักมารยาทเลย แล้วก็ทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ คือเขาก็เขียนเหน็บแนมมาแบบนี้นะ เป็นเราเราก็อายนะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ตัวของเธอเองเนี่ยยังเปรียบตัวเองด้วยค่ะว่าฉันเป็นแม่ของชาวฟิลิปปินส์ แล้วก็มีคนบ้ายอด้วยนะ เอออหอหมกว่า เออ อิเมลดามาโกสเนี่ยเป็นแม่ของเหล่าชาวฟิลิปปินส์ หลังๆเนี่ยนะคะ ความคิดของอิเมลดามาโกสเริ่มที่จะก้าวกระโดดไปแล้วค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยอยากที่จะเป็นแม่ของคนทั้งโลกค่ะ คือบ้ามากเลยความคิดอันนี้ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ตัวของอิเมลดามาโกสเองเนี่ยยังมีคอลเลกชันค่ะ เป็นคอลเลกชันรองเท้าค่ะ อิเมลดามาโกสมีรองเท้าสะสมถึง สามพัน คู่ค่ะ สามพัน คู่นี่คือตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ใส่ใหม่ได้ยันชาติหน้าชาตินู้นเลยนะคะ สามพัน คู่เลยนะ ซึ่ง สามพัน คู่นี้เนี่ยแต่ละคู่มีราคาทั้งนั้นเลยค่ะ คือเป็นรองเท้าที่แพงๆทั้งนั้นเลย แล้วไอ้รองเท้าแพงๆเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ เอาเงินจากไหนไปซื้อ ก็เงินที่โกงมาไงคะ เงินภาษีประชาชนไง อย่าลืมนะคะว่าสามีเธอในตอนนี้เนี่ย เป็นผู้ทรงอำนาจค่ะ คือเป็นประธานาธิบดีนั่นเองเนาะ อะไรที่เป็นผลประโยชน์อะไรที่กอบโกยได้รวบเข้ากระเป๋าหมดค่ะ แน่นอนว่าเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ สามีของอิเมลดามาโกสโกงเงินหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย ภาระทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ที่ตัวสามีของอิเมลดา หรือว่าไม่ได้ตกอยู่ที่ตัวของอิเมลดาหรือไม่ได้ตกอยู่ที่ตระกูลมาโกสค่ะ แต่ภาระแล้วก็หน้าที่อันใหญ่หลวงเนี่ยนะคะ ตกอยู่ที่ประชาชนค่ะ เพราะว่าประชาชนมีหน้าที่จ่ายภาษี และอีกคนที่เราจ่ายภาษีให้เนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยมันโกงอย่างเดียวเอาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวประชาชนก็มีหนี้เพิ่มขึ้นค่ะยากจนอยู่แล้วก็ยากจนลงไปอีกนอกจากภาษีจะต้องจ่ายแล้วเงินภาษีเนี่ยถูกโกงไปแล้วไม่ได้เอาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยนะคะเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะพังพินาศค่ะในตอนนั้นเนี่ยประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะมีหนี้สะสมอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะภายใน สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะหนี้ไม่ลดเลยค่ะไม่ลดเลยสักบาทนะแต่หนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เป็นหนี้ของประเทศเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแน่นอนว่าประชาชนเนี่ยเจอกับหายนะแบบแท้จริงค่ะคดีอาชญากรรมเนี่ยนะคะพุ่งสูงปรี๊ดเลยค่ะแล้วก็ยังมีช่องว่างของความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นเรื่อยๆด้วยสวนทางกับคู่สามีภรรยามาโกสเลยค่ะร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นติดอันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยคือแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลยสองสามีภรรยาคู่นี้เหมือนโจรแบบเหมือนโจรชัดๆเลยเนาะทีนี้เนี่ยพอประเทศเริ่มเข้าสู่หายนะประชาชนเริ่มเข้าสู่หายนะทำยังไงกันดีล่ะประชาชนอย่างเราออกมาประท้วงสิต้องประท้วงแล้วแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วประชาชนเนี่ยก็เลยออกมาประท้วงกันค่ะเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาก็รู้นะคะแม้แต่คนที่โง่ที่สุดอะเขาก็ยังรู้เลยว่าเออไอสองคนนี้มันโกงแล้วก็ควรที่จะออกมาประท้วงได้แล้วไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะในตอนนั้นหรือว่าเพิ่งจะคิดได้ว่าเออฉันต้องออกมาประท้วงคนฟิลิปปินส์ภายในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็เลยออกมาประท้วงกันค่ะออกมาประท้วงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คือออกมาประท้วงให้สามีของอิเมลดามาโกสเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนั่นเองนะคะเมื่อประชาชนออกมาประท้วงเต็มถนนแล้วเนี่ยนะคะมันก็เหมือนเป็นการบีบประธานาธิบดีไปในตัวเนาะในตอนนั้นสามีของอิเมลดามาโกสตัดสินใจที่จะเลือกตั้งค่ะคือให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันค่ะว่า เขาสมควรที่จะอยู่ในเก้าอี้ประธานาธิบดีต่อไปไหมก็คือเหมือนเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นั่นแหละค่ะโดยมีผู้หญิงหนึ่งคนก้าวเข้ามาค่ะเธอคนนี้มีชื่อว่าโคลาซอนอากิโนค่ะผู้หญิงคนนี้ที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยนะคะเพราะว่าเธอรู้อยู่แล้วค่ะว่าไอ้ประธานาธิบดีคนนี้มันโกงเธอก็เลยจะตัดสินใจเข้ามาชิงเก้าอี้ไปแต่พอถึงวันนับคะแนนจริงๆเนี่ยนะคะผลปรากฏว่าสามีของอิเมลดามาโกสเนี่ยชนะการเลือกตั้งไปเฉยเลยค่ะสาเหตุที่เขาชนะเนี่ยก็เพราะว่าเขาโกงการเลือกตั้งค่ะแม่งโกงหมดเลยอะไรที่โกงได้มันโกงหมดจริงๆนะไอ้คนคนนี้คือเขาเนี่ยนะคะโปร่งใสมากกว่าไทยเราค่ะอย่างไทยเราเนี่ยนะคะเปิดโอกาสใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็จริง หยอดบัตรลงไปแล้ว แล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะ คือบัตรเนี่ยมันไปทับกันแล้วก็เกิดลูกเกิดหลานงอกขึ้นมาใช่ไหม แต่สามีของอิเมลดามาโกสเนี่ยโปร่งใสกว่านั้นค่ะ ซื้อสิทธิ์แม่งเลย ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงไปเลย เขาเนี่ยซื้อเสียงนักการเมืองค่ะ นอกจากนั้นยังเปลี่ยนรัฐธรรมนูญแล้วก็ส่งคนเนี่ยไปขโมยหีบเลือกตั้งด้วย ดูมันทำสิ มันแบบโปร่งใสตรงไหนเนี่ย หลังจากที่เขาทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตัวของสามีอิเมลดามาโกสเนี่ยคิดว่า เออเนี่ยเขาชนะการเลือกตั้งแล้ว ไอ้ม็อบที่มันเกิดขึ้นอยู่บนถนนเนี่ยมันจะต้องจางหายไปแน่นอน เพราะว่าเขาชนะการเลือกตั้งแล้ว ประชาชนไม่รู้อยู่แล้วว่าเขาชนะการเลือกตั้งมาได้ด้วยวิธีอะไร แต่ว่าชนะการเลือกตั้งแล้ว แต่มันผิดคาดค่ะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยออกมาเยอะยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ในตอนนั้นประชาชนเขาก็ไม่ได้โง่เนอะ เขาก็รู้ว่ามันมีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น แล้วคนที่ลงแย่งเก้าอี้ตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยนะคะ ก็ออกมาด้วย ออกมาม็อบกับเขาด้วย ออกมาม็อบก็คือออกมาไล่ประธานาธิบดีออกไปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสามีของอิเมลดามาโกสเนี่ยโกงเงินภาษีประชาชนไป การประท้วงเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งมาถึงในปี หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยการประท้วงรุนแรงมากกว่าทุกครั้งค่ะ รุนแรงถึงขนาดว่าประเทศฟิลิปปินส์ในตอนนั้นประกาศใช้กฎอัยการศึกเลยค่ะ แต่นะคะกฎอัยการศึกก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ เพราะว่าประชาชนในตอนนั้น โกรธมาก เกลียดมาก แค้นมากแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ พวกรัฐมนตรีกลาโหม พวกกองทัพอากาศอะไรอย่างเงี้ย ก็แปรทัพด้วยค่ะ คือเขาเนี่ยย้ายฝั่งมาอยู่กับประชาชนนั่นเอง เพราะว่าเรื่องมาถึงตัวประธานาธิบดีแล้วนี่ กฎอัยการศึกยังไม่สามารถที่จะใช้กับประชาชนได้เลย จะอยู่ทำไมล่ะคะ ข้างประธานาธิบดีเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเนาะ พวกเขาก็เลยแปรทัพกัน แปรทัพในที่นี้ก็หมายถึงย้ายฝั่งจากประธานาธิบดีมาอยู่กับประชาชนนั่นแหละค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าเขาจะอยู่ข้างประชาชน แล้วก็จะไม่เอารัฐบาลที่มีประธานาธิบดีฉ้อโกงประชาชน คือเดี๋ยวนะคะ เพิ่งจะคิดได้เหรอคะ เพิ่งจะคิดได้เหรอ น่าจะคิดได้ตั้งแต่มันเกิดเหตุแรกๆแล้วอะเนาะ พอเรื่องมาถึงตัวแล้วก็มาแปรทัพอะไรอย่างเงี้ย คือข้อนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ แต่มันเป็นนิสัยของคนเราค่ะ มันจะต้องเอาตัวรอดอะเนาะ ในตอนนั้นพวกรัฐมนตรีพวกกองทัพอะไรเงี้ยก็แปรทัพมาอยู่ข้างประชาชน ส่วนตัวของประธานาธิบดีแล้วก็อิเมลดามาโกสพอเรื่องมาถึงตัวลมเปลี่ยนทิศแล้วทำยังไงล่ะคะ ทีนี้หนีสิคะ ไม่ได้หนีไปตัวเปล่านะ หอบเงินหนีไปด้วย ซึ่งตัวอิเมลดามาโกสแล้วก็สามีเนี่ยนะคะ เธอหนีไปที่ฮาวายค่ะ หอบเงินหนีไปที่ฮาวาย หลังจากนั้นเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยนะคะ อดีตประธานาธิบดีหรือว่าสามีของอิเมลดามาโกสเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะ ในขณะที่ลี้ภัยอยู่ฮาวายอะนะ พอตายไปโดยที่ตัวของอิเมลดามาโกสเธอไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ยนะคะ ก็เคว้งค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลย
ยื่นหนังสือขอกลับบ้านขอกลับประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ยื่นหนังสือขอกลับมาแล้วเนี่ยเธอต้องขึ้นศาลนะคะ หลังจากขึ้นศาลแล้วเนี่ยเธอถูกตัดสินค่ะว่ามีความผิดในคดีฉ้อโกงหรือว่าคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องติดคุก เก้าถึงสิบสอง ปีค่ะ คืออาจจะถูกติดคุก เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ เขาใช้คำว่าอาจจะค่ะ แค่อาจจะนะ ไม่ใช่ตัดสินปึ้งแล้วแบบ เก้าถึงสิบสอง ปีไปไปติดคุกอย่างนี้เลย คือทำไมไม่เอาติดคุกไปเลย ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย หลังจากที่ถูกศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยศาลสูงสุดของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยกลับคำตัดสินค่ะ กลับลำเฉยเลย มันทำให้ตัวของอิเมลดามาร์กอสเนี่ยรอดค่ะ รอดแล้วก็เว้นระยะเวลาไป สิบ กว่าปีเลยนะ ที่เขาหายไปเนี่ย หายไปในที่นี้หมายความว่ารอให้คดีมันเงียบ รอให้เรื่องมันเงียบอะค่ะ จนกระทั่งในปี สองพันแปด เนี่ยนะคะ ตัวอิเมลดามาร์กอสถูกตั้งข้อหาเพิ่มในการจับกุมตัวค่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆคนน่ะที่เขาอยากที่จะเอาเข้าคุกอะเนาะแต่อิเมลดามาร์กอสก็ถูกประกันตัวออกไปเหมือนครั้งก่อนๆค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปตามกาลเวลาค่ะ คุ้นๆเหมือนกับประเทศไทยเลย คือระบบเน่ามากค่ะ ไม่รู้ว่าทำงานกันยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินออกมาแบบนี้ทั้งๆที่เห็นอยู่ชัดๆว่าเฮ้ย คอร์รัปชันน่ะ โกงเงินประเทศ โกงเงินประชาชนน่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นคำตัดสินของประเทศฟิลิปปินส์ในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้ความเคารพแก่ศาลที่เคารพค่ะ หลังจากที่อิเมลดามาร์กอสรอดคดีไปเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตัวเธอเองเนี่ยกลับมาค่ะ กลับมาในที่นี้คือกลับมาลงเล่นการเมือง เหมือนกับเหตุการณ์ปกติ เหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่ามีคนฟิลิปปินส์บางคนที่แบบว่าบ้าจี้ด้วยนะ ต้อนรับอิเมลดามาร์กอส ต้อนรับแบบว่าแม่ฉันกลับมาแล้วแบบนี้มันมีคนแบบนั้นจริงๆ ซึ่งถ้าเราเอามาเปรียบภายในประเทศเราเราก็จะเห็นภาพแบบชัดเจนเหมือนกันว่า เออ มันมีคนแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆที่แบบว่าสนับสนุนทั้งๆที่รู้ว่ามันผิดอะแต่ก็สนับสนุนนะเนาะ ซึ่งการกลับมาของตัวอิเมลดามาร์กอสในครั้งนี้เนี่ยนะคะ นางทำเหมือนเดิมค่ะ คือโกงเงินเหมือนเดิม แต่เงินที่โกงไปเนี่ยอาจจะไม่ไม่เยอะเท่ากับสามีของตัวเองที่โกงไปอะนะ แต่ตัวอิเมลดามาร์กอสก็โกงเงินแบบเดิมเหมือนกันค่ะ แล้วนอกจากนี้ตัวอิเมลดามาร์กอสเนี่ยนะคะ ยังตั้งมูลนิธิเจ็ดแห่งขึ้นมาค่ะ เจ็ดแห่งในที่นี้หมายความว่าพอเวลาโกงเงินเข้ามาแล้วก็คือโอนเงินเข้ามูลนิธิเพื่อที่จะตบตาพวกเจ้าหน้าที่อะไรแบบเนี้ย แต่คนที่รู้ยังไงมันก็ย่อมรู้อยู่ดี มันก็มีคนที่รู้ว่าตัวอิเมลดามาร์กอสโกงเงินน่ะนะ นอกจากจะโกงเงินภาษีของประชาชนฟิลิปปินส์แล้วเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตัวของอิเมลดามาร์กอสหรือว่าตระกูลมาร์กอสเนี่ยนะคะ มีการฟอกเงินที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ แล้วเงินที่เขาฟอกเนี่ยเขาเอามาจากไหน เขาเอามาจากคลังเงินแผ่นดินของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ คือเอาเงินคลังแผ่นดินไปฟอกเงินที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
สิ่งนี้แหละมันทำให้อิเมลดามาร์กอสเนี่ยถูกจับค่ะ เพราะว่าตำรวจเขามีหลักฐานไงคะว่าตัวอิเมลดามาร์กอสฟอกเงิน นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมีพวกแบบว่าแบรนด์เนมที่เขาซื้ออีกนะ มันก็เป็นหลักฐานอย่างดีเลยที่ทำให้ตัวอิเมลดามาร์กอสถูกจับค่ะ แล้วการที่นางถูกจับครั้งนี้แหละ มันทำให้เป็นข่าวค่ะ เป็นข่าวดังไปทั่วเลย คือสามีก็ฟอกเงิน สามีก็โกง สามีก็โกยผลประโยชน์เข้าตระกูลตัวเอง แล้วก็มาตัวภรรยาอีก ภรรยาก็ทำแบบเดียวกันกับสามีทำเลย มันก็เลยกลายเป็นข่าวโด่งดังค่ะ หลังจากที่มันเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเนี่ยนะคะ สื่อต่างชาติเนี่ยเขาก็เลยให้ความสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษใช่ไหม แล้วตัวของอิเมลดามาร์กอสเธอจะต้องถูกขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดี แล้วก็ถูกตัดสินพิพากษาใช่ไหม ในตอนนั้นครั้งแรกเนี่ยนะคะ อิเมลดามาร์กอสเธอไม่ยอมมาที่ศาลค่ะ แล้วก็ส่งเป็นพวกเอกสารการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็มีใบรับรองแพทย์มาด้วยนะว่าเธอกำลังป่วยเรื้อรังอยู่ เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็มีอาการบาดเจ็บทางระบบประสาท คือถ้าเป็นเยอะขนาดนี้ทำไมไม่นอนที่โรงพยาบาลใช่ไหมเพื่อนๆ ซึ่งไออาการป่วยของเธอเนี่ยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น fake news หรือเปล่าเนาะ นางอาจจะกุอาการขึ้นมาก็ได้เพื่อที่จะแบบว่าให้ศาลสงสารหน่อยอะไรแบบนี้ เพราะว่าป่วยเยอะอยู่ เพื่อนๆเชื่อปะว่าวันเดียวกันเนี่ยนะคะ วันที่ศาลนัดไปฟังคำพิพากษาหรือว่าพิจารณาคดีเนี่ยนางไม่ไปนะ แต่ในวันเดียวกันวันนั้นเนี่ยนะคะ มีการจัดงานเลี้ยงขึ้นค่ะ งานเลี้ยงอันนี้ก็คือเป็นงานวันเกิดของลูกสาวตัวเธอเอง ลูกสาวของอิเมลดามาร์กอสเกิดตรงกับวันที่เขานัดไปฟังการพิจารณาคดี คดีนี้มันก็เป็นคดีของตัวเธอเอง แต่เธอไม่ไปนะคะ เธอเลือกที่จะไปงานวันเกิดของลูกสาวเธอนี่คือคนป่วยใช่ไหม คนป่วยที่ไหนมันไปงานวันเกิดได้เนี่ย ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ตัวของอิเมลดามาร์กอสเนี่ยรู้สึกว่าจะสู้คดีอยู่นะ แล้วก็ถูกศาลตัดสินว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ ในปัจจุบันนี้อิเมลดามาร์กอสยังคงใช้ชีวิตที่แสนสะดวกสบาย มีหน้ามีตาในสังคมโลดแล่นนภาลัยอยู่ในโลกการเมืองฟิลิปปินส์ค่ะมีเงินเก็บมหาศาลราวๆแล้วก็ประมาณแสนล้านบาทค่ะ แสนล้านบาทนี่คือภาษีประชาชนล้วนๆนะคะ รวยขึ้นมาได้เพราะว่าการโกงทั้งนั้นค่ะ แม้ว่าจะน้อยกว่าตอนที่สามีดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ก็ตามนะ แต่ชีวิตของเธอในตอนนี้ไม่ได้เดือดร้อนเลยค่ะนอกจากนั้นอิเมลดามาร์กอสในปัจจุบันยังไม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างจริงจังเลย แล้วก็นะ มันก็เป็นการสร้างบาดแผลให้กับคนประเทศฟิลิปปินส์แบบใหญ่หลวงมากๆ ซึ่งโอรู้สึกว่าคดีของอิเมลดามาร์กอสเนี่ยนะคะ หรือว่าประวัติอิเมลดามาร์กอสจริงๆเนี่ย เธอเป็นปีศาจจริงๆนะ เป็นปีศาจที่แบบว่า ไม่น่าไม่น่าเกิดมาเลยอ่ะไม่น่าเกิดมาเลยจริงๆมันอาจจะเป็นเพราะอำนาจที่ทำให้เธอหลงระเริงอ่ะเนอะแล้วก็บวกกับตัวสามีของเธอด้วยบวกกับหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยเงินมันซื้อทุกอย่างได้เงินมันตอบสนองทุกอย่างได้จริงๆอ่ะเธอก็เลยอาจจะหลงระเริงในอำนาจไปหน่อยแต่ผู้หญิงคนนี้ เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
และนี่นะคะเพื่อนๆก็คือเรื่องราวของอีเมลดามาร์กอสค่ะ คือโอยกตัวอย่างช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่เธอกำลังรุ่งเรืองอำนาจขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเธอเนี่ยไม่สนไม่แคร์ค่ะทำเพื่อตระกูลของตัวเองจริงๆ โดยที่ไม่คำนึงเลยว่าชาวบ้านหรือว่าประชาชนคนธรรมดาเนี่ยเขาจะมีกินหรือว่าไม่มีกิน คือโอมองว่าเขาเห็นแก่ตัวมากๆ ตระกูลของเขาก็เห็นแก่ตัวมากๆ และในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของอิเมลดามาร์กอสยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังไม่ได้เสียชีวิตไปนะ แล้วก็ยังคงใช้ชีวิตแบบปกติสุขมากๆค่ะ โดยที่ไม่ได้รับโทษทัณฑ์อะไรเลย ไม่ได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ในอดีตเลยด้วยซ้ำ ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันทำให้ชาวฟิลิปปินส์ค่อนข้างที่จะเกลียดแล้วก็โกรธมากๆเลยนะ ทั้งๆที่ตัวสามีของเธอแล้วก็ตัวเธอเนี่ยอยู่แบบสุขสบายในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ทุกคนเลยเนี่ยเดือดร้อนเพราะสิ่งที่เธอทำลงไป คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ sensitive อะเนาะ จริงๆแล้วมันยังมีประวัติของเธออีกนะคะ ในช่วงที่เธอเนี่ยไปประกวดเป็นนางงามอะนะ แต่ว่าในประวัติช่วงนั้นเนี่ยโอข้ามมาค่ะ โอข้ามมาในช่วงที่เธอรุ่งเรืองอำนาจเลยละกันเนาะ เพราะว่าโอคิดว่าในช่วงที่เธอประกวดนางงามเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเป็นประกวดนางงามแล้วก็มาเป็นภรรยาของผู้มีอิทธิพลก็คือประธานาธิบดีนั่นเอง คือถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะอ่านประวัติของเธอเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะ มันมีเขียนไว้แบบชัดเจนมากๆ แค่พิมพ์คำว่า Imelda Marcos ไปมันก็ขึ้นแล้วค่ะ แล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวของ Imelda Marcos เนี่ยก็ถูกนำมาทำเป็น documentary ค่ะ หรือว่าสารคดีนั่นเอง ซึ่งตัวจริงๆของเธอเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ทำสารคดีอันนั้นด้วย คือ ต้องสุดขนาดไหนอะใช้ชีวิตแบบปกติโดยที่แบบ ไม่รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเลยหรอ หรือว่า หรือว่าคือสามัญสำนึกของคนมันควรจะไม่มีจริงๆนะสำหรับอีเมลดามาร์กอสเนี่ย คือโอไม่รู้ว่าโอจะเปรียบเทียบเธอกับอะไรนะ แต่ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันผิดจริงๆ และเอาล่ะค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่างที่โอบอกทุกคลิปนะคะ ว่าเจตนาในการทำคลิปของโอทุกคลิปเนี่ยโอไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าทอหรือว่ากล่าวหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ โอนำเรื่องราวนั้นๆมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดประการใดเนี่ยนะคะ โอจะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโอหามาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ โอจะต้องไปแล้วค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะ Take care ดูแลนะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย